ตัวอย่างที่จะให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมกันเขาใช้เครื่องอัดฟางก้อนไถกลบตอซังแล้วก็มีการฉีดพ่นน้ำหมักย่อยสลายตอซังนะคะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับฟางด้วยการอัดก้อนทำปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนี่แหละค่ะที่เขาใช้เป็นทางเลือกสำหรับการกำจัดตอซังข้าวของหมู่บ้านบ่ออยู่ที่หมู่ที่เก้าตำบลธัญญาอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเป็นตัวอย่างเลยเป็นหมู่บ้านต้นแบบเรื่องการรณรงค์ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เลยนะคะกาฬสินธุ์ Smart Green Village ค่ะพร้อมกันนี้นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดยังทำพิธีเปิดหมู่บ้านปลอดการเผาจังหวัดกาฬสินธุ์แห่งแรกแล้วก็มอบเกียรติบัตรให้กับเกษตรกรต้นแบบปลอดการเผามีป้ายหมู่บ้านปลอดการเผาด้วยตามนโยบายสาธารณะวาระกาฬสินธุ์เมืองสีเขียวอัจฉริยะ Smart Green City มุ่งสู่การเป็นจังหวัดผลิตอาหารปลอดภัยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและเป็นจังหวัดเกษตรอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมต้นแบบของประเทศไทยทั้งหมดนี้วางแผนว่าจะต้องทำให้สำเร็จเห็นผลเป็นรูปธรรมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรืออีก สี่ ปีข้างหน้าค่ะ
ครับและผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับบอกว่าช่วงนี้ ก็เป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ของเกษตรกรนะครับ และก็เป็นรอยต่อของการผลิตข้าวนาปรังที่ต่อเนื่อง จังหวัดกาฬสินธุ์จึงได้มีการรณรงค์ลดการเผาตอซังนะครับหลังจากที่เกี่ยวข้าว เพื่อลด พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน ส่งเสริมการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยดำเนินการในพื้นที่อำเภอกำมะลาไสยเป็นอำเภอต้นแบบปลอดการเผามาตั้งแต่ต้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับจนกระทั่งประสบความสำเร็จ มีเกษตรกรนะครับให้ความร่วมมือสมัครเข้าร่วมโครงการปลอดการเผาจำนวนมากเลยละครับ สามารถที่จะทำให้ลดต้นทุนการผลิตลดการใช้สารเคมีอันตรายแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้อย่างชัดเจนฮะ ซึ่งเกษตรกรหากว่ากำลังรับชมอยู่ในขณะนี้สามารถที่จะ นำไปใช้เป็นเป็นแบบอย่างได้นะเราได้เห็นนะครับว่าเนี่ยเขามีการอัดฟางข้าวนะครับให้แน่นๆ ทำเป็นแบบลักษณะเหมือนที่นั่ง นะฮะไปวางไว้ตามจุดต่างๆซึ่งถ้าเกิดเอาไปขายก็ได้ราคาดีพอสมควรเหมือนกันนี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะทีนี้รถแบบนี้จะจ้างมาหรือว่าเช่ามาโอ้มีราคาเหมือนกัน
ครับ
ทำยังไงดีนะคะต้องร่วมด้วยช่วยกันแล้วค่ะ
อืม
ช่วยกันแล้วก็จ้างมาแบ่งกันนะคะยืมกันได้ยืมกันแล้วก็เช่ากันช่วยเหลือกันได้ถ้าเป็นการรวมกลุ่มการทำเกษตรแปลงใหญ่หรือว่าจัดตั้งเป็นสหกรณ์อยู่แล้วอันนี้ก็น่าจะช่วยได้มาก
ฮะ โอ้ถ้าเกิดว่าช่วยกันได้แบบนี้ทั่วประเทศนะเราจะลดต้นเหตุไปได้หนึ่งอย่างเลย
ค่ะ
ว่าต้นเหตุของการเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า นะหนึ่งใช่ไหมฮะการเผา
ค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วสองคือพวกโรงงานอุตสาหกรรมอะไรแบบนี้สามก็มาจากพวกควันรถแล้วก็สี่คือว่าจากการก่อสร้างตัดไปสักอย่างหนึ่งนะอ่า